กินมังสวิรัติที่ร้าน Vegan Mahanakhon ย่านศิริราชครับ ร้านสวยมากอยากจะบอกร้านเป็นบ้านเรือนไทยหลังใหญ่โบราณมากตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ ห้า อาหารก็อร่อยเอกลักษณ์แบบไทยๆสุดๆ ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองได้เลยอะเมนูของกินเล่นเขาเยอะมากก็เลยสั่งเป็นมหานครกินเล่นครับ เพราะว่ารวมทุกอย่างเข้ามาไว้ในจานนี้แล้ว ถุงทองทอดมาแบบกรุบกรอบสุดๆเลยครับ น้ำพริกของที่นี่ก็เด็ดมากครับ อยากให้ลอง vegan น้ำพริกลงเรือครับเขามีปลาดุกฟูโปะมาข้างบนอื้อหืออันนี้ถูกใจจังเลยครับ หรือจะเป็นตระกูลแกงครับ vegan มัสมั่นกลอยมันสามสีครับ ไม่ค่อยเห็นใครเอากลอยมาใส่ในมัสมั่นแล้วก็ยังมีมันสามสีด้วย เมนูนี้อร่อยสุดๆครับ หรือจะเป็นแกงอีกตัวหนึ่งคือ vegan คั่วเห็ดเผาะยอดชะอมครับ ตัวนี้เห็ดเผาะกัดเข้าไปแล้วก็กรุบกรอบกรึบในปากถึงเครื่องจริง ๆ ครับ vegan หมูสามชั้นทอดน้ำปลากระเทียมกรอบหมูสามชั้นตัวนี้มันเหมือนจริง ๆ เลยครับ แล้วก็สัมผัสเนี่ยนุ่มมากครับผมร้านนี้ทำถึงจริง ๆ ครับ ของหวานก็ใช่ย่อยครับ เค้กกลีบลำดวนอบควันเทียน เมนูนี้ติดใจครับ หรือถ้าใครอยากได้ขนมแบบเย็นๆครับ จะมีมะกรูดลอยแก้วควานเนื้อมะกรูดออกมาอันนี้ก็เด็ดครับ หรือมาจัดเป็น combo ชุดใหญ่ครับ ส้มฉุนขนมหวานโบราณของไทยก็อร่อยดีครับผม ร้านนี้เมนูทุกอย่างเป็นมังสวิรัติ vegan ครับ แต่ว่าถ้าใครที่ทานเจ ลองบอกทางร้านได้ครับ บางเมนูสามารถปรับสูตรเป็นเจได้ด้วยนะครับ ร้านเปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งจนถึง สองทุ่มครับ หยุดเฉพาะวันอังคารครับ ใครที่อยากมาก็ดูพิกัดที่แปะไว้ที่แคปชั่นได้เลยนะครับ มาลองกันเยอะๆนะครับ